นี่เด็กๆ ดูแม่ทำอะไรให้ดูหนึ่งสอง ชึบ
เย้
เฮ้ยลูกๆชอบ อ่ะเด็กๆดูแม่นะ ดูแม่นะ แม่ทำอะไรให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะ หนึ่งสองสาม
เย้
ลูกชอบ ลูกชอบ อ่ะดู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 เอาอีกไหมเอาอีกไหม
เอาอีก
อ่ะดูนะ หนึ่งสองสาม
อีกเอาอีกเอาอีก
เอาอีกเหรอ งั้นดูนะงั้นดูนะ อันนี้จะสูงกว่าเดิมแล้วนะ หนึ่งสอง เอ้า แล้วไข่มันหายไปไหนส่วนหนึ่งอะทำไมเหลือไข่แค่นี้ หรือว่า
โอ๊ยแม่ทำอะไรของแม่เนี่ย เต็มหน้าเลย
โอ้ย
พอชมว่าเก่งนี่ก็ทำใหญ่เลย หาเรื่องใส่ตัวอีกแล้วเรา
โอ้ยโล่งอกนึกว่าจะโดนเองซะละ
แม่ขอโทษ